สวัสดีครับมื้อนี้สิพามาเฮ็ดก้อยครับพี่น้อง เฮ็ดก้อยเนื้อวันนี้ก้อยเนื้อนะ ก้อยเนื้อครับซื้อเนื้อมาพวงหนึ่ง ซื้อเนื้อมาพวงหนึ่งครับ เฮ็ดก้อยด้วยครับนี่ เอาละ ขั้นตอนแรกนะครับ ทำเลย บางมันบางครับเนี่ย บางเข้าไป บางไปเลยเนี่ย ซอยเข้าไปซอยทีครับ ซอยไป ซอยไปเลยครับซอยทีซอยทีซอยที ซอยเข้าไปครับซอยเข้าไป เนี่ยครับ เนื้อสดๆเลยพี่น้อง เนื้อสดๆเลยนะครับ <coughs> นี่ครับพี่น้อง ติด ใครบ่เคยเฮ็ดบ่เคยกินเบคทำอะไรครับ ใครบ่เคยกินนี่ครับทำเฮ็ดกินครับก้อยขมนะครับพี่น้องนี่ เนื้อมากก็หั่นเข้าไปพี่น้องนี่หั่นเลยครับซอยไป แมงวันก็หลายหลาย ไป นี่ครับหั่นไว้ ไป ก้อยขมครับ ก้อยขมสูตรศรีสะเกษครับ นี่ครับพี่น้องหั่นเขาเลย หั่นไว้ครับ หั่นเลยครับ <coughs> ถ้าเนื้อสดนี่มันจะติด มีดเลยนะครับ มันจะแบบเหนียวอุ้ยตุยเลยแหละพี่น้อง อะไรมาหลายอยู่ครับ ครับไปแล้ว <coughs> มันมุนบ่ ก้อยละเอียดครับ นี่ครับ อย่างนี้ก้อยบักนาวก็ได้ครับก้อยบักนาวก็แซ่บอีกอย่างหนึ่ง
ไม่เอา
หั่นเลยซอยเลยซอยที ซอยเลยครับ <coughs> ซอยไปเลย ซอยเลยครับนี่ เนื้องามพี่น้อง หั่นเลยครับ แล้วไปฟักอีกทีนึง ไปสับอีกทีนึงครับ เฮ็ดสูตรก้อยง่ายๆครับ เฮ็ดก้อยง่ายๆพี่น้อง <coughs> เฮ็ดง่ายๆครับ สับไปเลย เฮ็ดกินเองใจเย็นๆครับเฮ็ดกินเองก็จะได้ยินเสียง โอ้จักหยังเป็นหยังดอกเสียงอะไรหลายโพด ก้อยก้อย พี่น้อง <coughs> นี่ครับ100เต็มจานเลยนะครับพี่น้องซื้อเนื้อมาสดๆตลาดครับพี่น้อง ร้านประจำครับซื้อร้านประจำสิได้เนื้อดี บอกเขาเลยสั่งเขาเลยเอาจะเอาเนื้อช่วงไหนช่วงขาโอกขาหยัง ได้หมดครับ ผักเข้าไปครับ ผักเข้าไปเลยครับ นี่ก็สับเลยครับทีนี้ก็สับเลยพี่น้องสับแล้ว นี่ครับ ฟักเข้าไปฟักเข้าไป ฟักให้ละเอียดครับ <coughs> ทั้งๆมันละเอียดแล้วล่ะครับแต่ว่าก็ฟักต่อให้มันละเอียดยำง่ายๆ
อยู่ห้องเดียวกันเพราะเราเก่ง
ฟักไปเลยครับ
เพราะว่าครูบอกว่าเด็กห้องห้าเก่ง
ก็เก่งที่สายศิลป์นะ ใช่ไหม สับเข้าไปครับเล็กน้อยหยอกเล็กน้อยครับ สับเข้าไปเลย เอาติดเองเอ้ยติดเตาเองดิ ติดเป็นไหม <coughs> ลงรางที่เนาะหัวล่ม มาครับฟักต่อพี่น้อง ฟักเข้าไปครับ ฟักเลยพี่น้อง โอ้เหนียวอุยตุยเลยเรือเนี่ย แค่นี้ละ พอแล้ว เรียบร้อย ตอนนี้ผมจะไปลวกก่อนนะพี่น้อง ทำพิธีทำตับ นี่ตับครับ ตับ อันนี้ครับแบบใดใส่แบบใด หน่อยก็ได้ ใส่เลย ล้างน้อยแต่ในขี้มัน <coughs> ล้างน้ำก่อนครับพี่น้อง30 กีบครับ เนี่ย แค่หน้า หั่นใส่เลยโอ้เหนียว หั่นใส่เลยครับหั่นใส่เลย เหนียวเลย พี่น้อง
ข้าวเหนียวอยู่ ฮะ โอเคแล้วพอเจ้า
ถุงปะ
ฮะ
ถุงนึง คิดเลย โอ้คิดพี่น้อง คิด ใส่เข้าไป30 กีบใส่เข้าไป ได้ เรียบร้อยครับ <coughs> แล้วตอนนี้ ใส่ยังลงไปก่อนครับพี่น้องเกลือ เลือดหน่อยนึงเอาเลือดจังหน่อยก่อน เพราะมันอุยตุยอุยตุยนะ เลือดสดๆเลยดิครับ ไปไหนคะ ลาได้ล่ะ อ๋อผึ่งมาเอือน ท่านเอาเงินให้อยู่ เดี๋ยวมาก่อน ใส่เลือดเข้าไปครับนี่ ปรุงเนื้อตัวนี้ เข้าไป ว้า เฮ้ย เอาเกลือให้พ่อเลยลูก เกลือ เบิ่งพี่น้อง เบิ่งตอนปรุงนะครับ คนนี่ครับ เอาไปใส่เลือดไปแล้วครับพี่น้องใส่เลือดไปแล้วคน พอนี้ซื้อ ใส่แค่อันนี้ซื้อครับเลือด ต่อไปครับ น้ำปลาครับ น้ำปลานิดหน่อยก่อน คนน้ำปลาก่อน ทีนี้ก่อน พักไว้ก่อนครับทีนี้พักก่อน นี่ครับเป็นเครื่องหอมนะครับเด้อ เอาเลย หั่นเลยครับหอม ซอยซอยไป ซอยไปครับซอยซอยซอยไป นี่ครับ เฮ็ดก้อยครับก้อยก้อยก็หั่นไป มีอย่างไรเครื่องครับ ผักกระแพงแพงพี่น้องเลย นะครับ ใส่เข้าไปเด้อ อ่ะจากนั้นก่อนลืม หั่นไปก่อนครับ ฉีก หั่นไปก่อน ค่อยปรุงทีเดียวครับ หั่นไว้หั่นไว้หั่นไว้ นี่เขาหมักไปก่อนนะครับหมักน้ำปลาไปก่อนมันแซ่บ
ว้า
นี่ครับเสร็จแล้ว ปรุงเลยครับตอนนี้พี่น้องนี่มาแล้วครับ ข้าวคั่วเด้อใส่ลงไป ข้าวคั่ว ข้าวคั่ว เพิ่มความหอมข้าวคั่วครับ พริกครับพริกต่อที่ห้อมมักเด้อครับเด้อเผ็ดเผ็ด เผ็ดอ่ะเผ็ดเผ็ดเลย แล้ว ทีเด็ดครับตัวนี้ทีเด็ดเนาะ ครับ นี่เด้อ ดึงออก แซ่บหลายใส่หลายแซ่บหลาย <coughs> น้ำปลาครับ ใส่แบบน้ำเลยครับ เลย ดึงออก นี่ครับเกลือไป เลยทำเลยครับ คือหอม <coughs> ลาบศรีสะเกษครับ ครับ เสร็จแล้วครับพี่น้อง นี่ครับ เครื่องเลย บกเข้าไป เลย บกเข้าไป ครับ นะครับ รวด ผู้กินขมก็ต้องใส่ดีครับ ไป เสร็จเรียบร้อยพี่น้อง เหลือใส่ดีอย่างเดียว ชิมขมก่อน ชิมกันนะพี่น้อง ได้การ ปลา โอเคครับพี่น้อง นี่ละก้อยก็ต้องขม ผู้มักขมก็ใส่ดีครับ
2,800
โอเค
โอเคค่ะ
ติดตามตอนต่อไปครับ